สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมีการสาธิตนะครับการถอดประกอบลูกสูบนะครับ อันนี้คือเครื่องที่เราเนี่ยถอด ช่วงล่างของเครื่องออกแล้วก็คือก้นอ่าง นะครับช่วงบนคือฝาสูบเราถอดออกมาแล้ว นะครับก็จะเหลือเหลือเชื่อสูบนะครับกับลูกสูบข้างใน นะครับวันนี้ครูจะมาทำการสอนการถอดและประกอบลูกสูบก่อนอื่นเราต้องมาดูรู้จัก อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอด นะครับตัวนี้เป็น ประแจปอน นะครับ ด้ามขันแข็ง นะครับหรือด้ามขันหนักนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นบล็อกที่ใช้ตาม ขนาดของน็อตก้านสูบแต่ละรุ่นนะครับ ค้อน นะครับ ปอกรัดแหวนนะครับปอกรัดแหวนตัวนี้ คือน้ำมันหล่อลื่น นะครับอันนี้วิธีการถอด นะครับนักเรียนต้องสังเกตก่อนว่า หน้าเครื่องอยู่ทางไหน นะครับหน้าเครื่องอยู่ทางไหนให้นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยหน้าเครื่องจะมีชิ้นส่วนของ มูเล่สายพาน นะครับเขาเรียกมูเล่สายพาน นะครับจะอยู่ทางนี้จะเป็นด้านหน้า นะครับของเครื่อง นะครับส่วนนี้เป็นด้านหลัง นะครับคราวนี้เวลาถอดนักเรียนต้องทำการดู mark ก่อน mark จะมีอยู่ที่สำคัญสำคัญอยู่สองจุดคือหนึ่ง mark ที่หัวลูกสูบ นะครับให้นักเรียนสังเกตดูว่า mark ที่หัวลูกสูบทุกสูบ นะครับทุกสูบ จะมีลักษณะเป็นจุดเหมือนกัน ถ้าไม่มี นักเรียนต้องทำการ mark ไว้ด้วยตัวนักเรียนเอง นะครับแต่นี้มีไว้แล้วแปลว่า mark ตัวนี้จะบ่งบอกนักเรียนว่า เวลาเราถอดหรือเวลาเราใส่เนี่ยให้สังเกตว่า mark ตัวนี้อยู่ทางหน้าเครื่องเสมอ ต่อไป ในการสังเกต mark นะครับ mark ที่ก้านสูบ นะครับให้นักเรียนสังเกต mark ที่ก้านสูบ กับ mark ที่ประกับก้านสูบ ถ้าเครื่องยนต์เครื่องนั้นมีการทำ mark ไว้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับที่เคลื่อนไหวนี้นะครับเป็นของสูบที่สองนะครูนับจากทางหน้าเครื่อง อันนี้เป็นสูบที่สองเพราะนั้นต้องมีการ mark หมายเลขสองไว้ที่ก้านหนึ่งจุด ที่ประกับก้านสูบหนึ่งจุดหรือจะเป็นจุดสองจุดหรือจุดสองจุดก็ได้ ถ้ามีอยู่แล้วให้นักเรียนสังเกตไว้แค่นั้น แต่ถ้าไม่มีนักเรียนต้องทำเพิ่ม นะครับต่อไปจะเป็นวิธีการถอด นะครับครูจะทำการสอน ถอดสูบที่สองและกัน นะครับไอตัวที่เคลื่อนที่ได้นะครับ ครูหมายถึงน็อตที่เราเคลื่อนที่ได้นะ ไม่ใช่ตัวที่อยู่กับที่ตัวนี้คือก้านสูบ นะครับ เราจะถอดน็อตก้านสูบออกเพื่อจะดันลูกสูบออกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เราใช้ด้ามขันแข็ง นะครับ ใส่เข้าไป และใช้มือซ้ายดึงเข้าหาตัวเอง การขันคือถ้าเราขันทวนเข็มก็คือขันออกคือคลายนั่นเอง นะครับใช้ใช้คำว่าขันก็คือเอามือขวาดึงเข้าหาตัวนั่นคือขันนะครับ ก็คือหมุนเข้านั่นเอง นะครับงั้นครูจะคลายน็อตออก ดึงเข้าหาตัว นะครับ ทั้งสองตัว นะครับ จากนั้นให้เราเอาน็อต น็อตออก นะครับเอาน็อตออก ตัวนี้ เขาเรียกประกับ นะครับ เราจะดึงประกับออกมานะครับ ตัวนี้เรียกประกับก้านสูบ ที่ตัวแบริ่ง กับตัวก้านสูบเนี่ย นะครับ จะมีแบริ่งตัวนี้อยู่ นะครับ ที่ประกับก้านสูบ กับก้านสูบจะมีตัวนี้อยู่เขาเรียกว่าแบริ่ง เพราะนั้นนักเรียนเวลานักเรียนถอดนี่นักเรียนดูให้ดีว่า หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดนักเรียนต้องใส่เข้ากับที่เดิม นะครับ จะมีร่องบอก นะครับ มีตัวนี้เป็นขอบขึ้นมานะครับ นักเรียนต้องใส่กลับที่เดิม ห้ามสลับสูบเด็ดขาด ย้ำนะครับว่าห้ามสลับสูบเด็ดขาด ทีนี้วิธีการเอาออก นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้มันหมุนอยู่ศูนย์ใต้ล่างก็คือ ระดับ บี ดี ซี ก็คือล่างสุดนั่นเอง เวลาเราออกเราต้องหมุน หมุนให้ตัวประกับตัวนี้นะครับ หมุนขึ้นไปอยู่ ที ดี ซี ก็คือศูนย์ใต้บน นะครับ ให้นักเรียนเล็ง ให้ตรงกับกระบอกพอดี นะครับ ให้ก้านตรงกับกระบอกพอดี จากนั้นใช้ด้ามค้อน นะครับ ด้ามค้อน ดันนะครับ ดันนะไม่กระแทก ดัน ดันระหว่าง ก้านสูบ ดันระหว่างก้านสูบ นะครับ จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ นี่นะครับครูนะ จุดตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ดันออกไปปุ๊บ ออกด้านบน ลูกสูบจะวิ่งออกทางด้านบนทันที นะครับ นี่คือวิธีการถอดที่ถูกต้อง เมื่อเรียนถอดมาแล้ว ให้นักเรียนดูว่ามันจะมี mark ครูถอดสูบที่สองนะ นี่สูบที่สอง จะมี mark เลขสอง ที่ก้านสูบและประกับก้านสูบ ให้นักเรียนประกอบเข้ากับเหมือนเดิม นะครับ และใส่น็อตคาไว้ คาไว้ นะครับ ที่สำคัญ แบริ่ง ต้องอยู่ครบทั้งก้านสูบและที่ประกับก้านสูบ นี่คือวิธีการเรียง ต่อไปเป็นการประกอบลูกสูบเข้ากับเสื้อสูบนะครับ ก่อนหนึ่งเลยนักเรียนต้องมารู้จักก่อนว่า การจัดเรียงปากแหวนนักเรียนเคยได้ยินไหมครับ การจัดเรียงปากแหวนเป็นอย่างไร นะครับที่ครูหมุนให้นักเรียนดูเนี่ยที่ว่างๆเนี่ยครับ ช่องว่างนี่ครับเขาเรียกว่าปากแหวน ในการจัดปากแหวนนั้นนะครับสังเกตว่าลูกสูบตัวนี้จะมีทั้งหมดแหวน สามตัวนะครับเป็นแหวนอัดตัวที่หนึ่ง แหวนอัดตัวที่สองและแหวนน้ำมัน นะครับในการจัดปากแหวนนะครับห้ามให้ปากแหวน ตรงกับแนวสลัก ของลูกสูบ นะครับนี่คือแนวนี้นะสลักของลูกสูบ และแนวสเกิร์ตก็คือแนวด้านข้างนี่นักเรียนเห็นเป็นรอยไหม นะครับแนวด้านข้างห้ามตรงกันแบบนี้ สองแล้วนะ ต่อไปสามตัวปากแหวนเอง ก็ห้ามตรงกันเช่นเดียวกัน นะครับครูจะจัดให้อยู่ระหว่าง สลักกับสเกิร์ตอย่างนี้ นะครับนี่ปากยังตรงกันอยู่เราก็หมุนไปอีกทางหนึ่ง อย่างนี้ หรือหมุนไปเลยอีกฝั่งเลยก็ได้ นะครับเห็นไหมครับไม่ตรงแนวสเกิร์ต ไม่ตรงแนวสลักและไม่ตรงแนวสเกิร์ต นะครับจะอยู่ระหว่างกลางพอดี นะครับทั้งสองตัว ทีนี้ลูกสูบเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกระบอกสูบได้เนี่ย นะครับมันจะมีอุปกรณ์พิเศษหนึ่งตัวเขาเรียกว่าปลอกรัดแหวน ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือปลอกรัดแหวน วิธีการใช้ ให้เราหมุนเข้าปกติมันก็จะรัดไปเรื่อยๆนะครับในการเราคลายห้ามหมุนทวนออกมาเด็ดขาด ห้ามหมุนทวนให้เรากดตัวนี้ กดแล้วเขาจะดีดออกมาให้เองอัตโนมัติ ทีนี้ เราต้องทำการชโลมน้ำมันก่อนหนึ่งครั้ง ชโลมที่แหวน นะครับชโลมที่กระบอกสูบ นะครับกระบอกสูบ นะครับที่ข้อ นะครับชโลมไว้ ทีนี้ทำการรัดในการเรารัดเนี่ย เรารัดแค่ครึ่งใบพอ นะครับเมื่อเราจัดแหวนเสร็จแล้วนะครับ เรารัดแค่ครึ่งใบพอ นะครับ ขันแน่น ขันแน่นเลยนะครับ สังเกตว่ามันไม่ค่อยเสมอนักเรียน นะครับตรงนี้มันไม่ค่อยเสมอเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปกับ ไอ้กระบอกสูบเนี่ยมันจะเป็นช่องว่าง ให้ แหวนมันหลุดออกมาได้เพราะนั้นต้องเคาะให้เสมอ ครับคราวนี้วิธีการใส่ mark หันไปทางไหน หน้าเครื่องหน้าเครื่องอยู่นี่นะครับ หน้าเครื่องเป็นมูเล่สายพาน นะครับ เราใส่ให้เสมอ นะครับนี่นะครับ mark ลูกสูบหันไปทางหน้าเครื่อง นะครับ mark ที่ก้านมันก็จะ ทิ่มลงล่างเพราะนั้นเวลานักเรียนใส่ ตัวประกับก้านเนี่ยพยายามใส่ให้เลขมันตรงกัน แบบนี้ใส่เหมือนเดิมแบบนี้ นะครับอ่ะอันนี้วิธีการใส่ดูแบริ่งให้ดี แบริ่งยังอยู่ครบนะครับ แบริ่งยังอยู่ครบทั้งที่ก้านสูบและ ประกับก้านสูบ mark หันทางหน้าเครื่อง เสมอ นะครับอันนี้ครูจะใส่ไป นะครับ ให้นักเรียนเล็ง นะครับนักเรียนเล็ง นักเรียนมาเล็งก้านนะครับ ให้มันตรงกับข้อ นะ เอาข้อเหวี่ยง นักเรียนใช้ค้อนนะครับดันหัวลูกสูบเข้าไปในกระบอกสูบ นะครับนะครูดันนะครับถ้าดันเข้าเนี่ยเขาจะเข้าเสมอพอดี นะครับต่อจากนั้นให้นักเรียนใช้ด้ามค้อนดันที่หัวลูกสูบไว้ พร้อมกับหมุนเครื่อง เพื่อให้ตำแหน่งของก้านสูบเนี่ย นะครับที่เราจะใส่ประกับก้านสูบเนี่ยอยู่ตำแหน่งศูนย์ใต้ล่างนั่นเอง นะครับ ทีนี้ เราก็จะเอาประกับ ก้านสูบใส่ นะครับ mark เมื่อกี้ครูดูแล้วเลขสองอยู่ข้างล่างเพราะนั้นเองก็ต้องใส่เลขสองให้ตรงกัน นะครับสองกับสองใส่เข้าไป นะครับขันน็อตปกติ ทีนี้สำคัญเลย นะครับในการคลายเราจะไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักของการขัน นะครับแต่เวลาขันเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับเครื่องมือพิเศษ เขาเรียกว่าประแจปอน นะครับทีนี้วิธีการใช้ประแจปอนมันสามารถปรับค่าได้ นะครับนักเรียนเดินตรงตูดมาปุ๊บหมุน หมุนพอหมุนเนี่ยปอกตัวนี้จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ นะครับเป็นตัวบ่งบอกสเกล ขอบของปอกเนี่ย นะครับไปสุดที่ตัวไหน ก็จะบอกน้ำหนักในการขันของตัวนั้น นะครับครูจะปรับอยู่ที่ สามสิบ นิวตันเมตร นะครับครูก็หมุนออก สามสิบ นิวตันเมตรนะครับ อ่าพอสามสิบนิวตันเมตรนักเรียนก็เก็บตูดโดเรมอนนี้เข้าไป นะครับนี่นะครับตรงที่สามสิบนิวตันเมตร อ่าทีนี้วิธีการขันนักเรียนมันจะมีลูกศรอยู่ ลูกศรตัวนี้บอกอะไรก็คือบอกทิศทางการขันของเรานั่นเอง นะครับถ้านักเรียนขันเข้าแต่นักเรียนไปตบเพื่อใช้งานอีกทั้งเนี่ย แล้วนักเรียนขันเข้าเนี่ย นักเรียนหมุนจนน็อตขาดยังไง ตัวกอกไอตัวเครื่องมือตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน เพราะนั้นนักเรียนต้องหมุนในทิศทางที่ถูกต้อง ขันเข้า ก็คือใช้มือขวาดึงหาเข้าตัวเองนะครับตามเข็มนาฬิกานั่นเอง นะครับ ทีนี้ครูจะสอนวิธีการขัน นะครับใส่เข้าไปให้สนิท ดึงเข้าหาตัวเอง ใส่เข้าไปให้สนิท นะครับลักษณะของการดังจะดังตอกแตก อ่านะครับ แปลว่าค่าของน็อตตัวนี้อยู่ที่สามสิบนิวตันเมตรขันทั้งสองตัว เป็นอันว่าเสร็จ นะครับเสร็จนะครับ ดังทั้งสองตัว นั้นนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับในการถอดและประกอบลูกสูบ นะครับถ้าเราถอดถูกเนี่ยมันจะหมุนได้ปกติ นะครับลูกสูบจะหมุนได้ปกติ นะครับนี่คือวิธีการ ประกอบนั่นเอง ครับเรียบร้อยครับ